ว่าทุกคนในห้องนี้ พวกเรา สิบห้า จังหวัด เราไม่ได้เห็นแก่ตัว เราไม่ได้ทำเพื่อลูกของเรา แต่เรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน ข้อแรกก็คือเราหาทางออกให้ลูกๆของเรา วันนี้ผมพาลูกมาด้วย เจ้าแฝดยืนนี้ สองคนนี้คือผู้ที่ทำให้ผมไม่กล้าตาย เป็นสองคนที่ทำให้ผมเป็นคนดี และก็ยังไม่อยากตาย ดังนั้นถ้าจะตายขอทิ้งอะไรไว้บ้าง วันนี้เราได้ทิ้งทางรอดไว้เขาสองคน และยังเผื่อแผ่ไปถึงลูกออทุกคนในประเทศไทย ท่านชอชอใช้คำว่าประกาศกองทุนสักสามปีมันก็ควรจะเอา ประกาศกองทุนณวันนี้ไม่มีบรรทัดไหนที่พูดถึงการให้ความช่วยเหลือออทิสติก เรากำลังจะสร้างบรรทัดต่อมาของประกาศกองทุน พวกเราปรบมือให้กับทุกท่าน และกับตัวเองในห้องนี้ครับ มันตื้นตันที่ สิบ ปีที่ทำงานคนพิการมา เห็นแล้วว่าทางรอดของลูกคืออะไร ในแต่ละที่บริบทมันไม่เหมือนกัน ทีมวิจัยก็ได้ลงไปพบ ลงไปสอบถาม ลงไปสกัดออกมาว่าแต่ละที่มีจุดดี จุดด้อย มีจุดแข็ง แล้วก็มีจุดควรปรับปรุงอย่างไร ชื่นใจที่ท่านชอชอใช้คำว่าไม่ใช่แค่สิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดบวกสองเลย รวมกรุงเทพมหานคร และก็ยังรวมไปถึงศูนย์บริการบุคคลออทิสติกของรัฐที่อยู่ในประเทศไทยแค่สองแห่ง แล้วก็ยังไม่รู้จะทำอะไร วันนี้เรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ว่าทุกท่านหยิบตรงนี้ไปใช้ได้เลย แม้ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายแค่ร้อยบาท มันก็คือผลงานของเราที่ทิ้งร้อยบาทไว้ให้ลูกๆ จะได้กินต่อไป ตราบใดที่กองทุน ตราบใดที่ประเทศไทยยังช่วยคนพิการ ขอบคุณทุกท่านมากครับ แล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนครับ